สวัสดีครับเจอกันกับอีกหนึ่ง EP นะครับกับผมพ่อบ้านหน้าหนวดนะครับวันนี้นะครับผมมีเจ้าตัวปืนตัวนี้นะครับมาแกะกล่องให้ทุกคนได้ชมกันนะครับตัวนี้ก็คือปืน HK นะครับ หรือชื่อเต็มของเขาคือHeckler and Koch นะครับตัวนี้ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องดูไปพร้อมๆกันนะครับภายในกล่องว่าวันนี้ผมได้รุ่นไหนมานะครับ นี่นะครับ ขออนุญาตจับปืนนะครับตรงนี้ ขออนุญาตเคลียร์ปืนก่อนนะครับ ตัวนี้ไม่มีกระสุนในรังเพลิงนะครับตัวนี้ ปืนตัวนี้ก็คือ HK VP9 นะครับตัวนี้เป็นปืนที่ ผมดูครั้งแรกแล้วก็ว้าวมากเลยนะครับตัวนี้ก็คือตัวปืนที่เป็นตัวปืนที่บึกบึนมากน่าใช้งานมากนะครับ ก็เดี๋ยวยังไง มาดูตัวปืนคร่าวๆก่อนนะครับ ตัวปืน HK นะครับตัวนี้เรียกได้ว่าเป็นต้นตำรับของโพลิเมอร์ก็ว่าได้นะครับ โดยเริ่มแรกเดิมทีโพลิเมอร์เนี่ยเริ่มมาจากเจ้าตัวปืน HK VP 70 นะครับ VP 70 ก็ ตอนนั้นในช่วงยุคสงครามโลกระหว่างสงครามโลกครั้งที่2นะครับ HK เขาก็ได้ คิดค้นปืนนะครับที่มีไว้สำหรับประชาชนใช้งานทั่วไปนะครับตอนนั้นก็ได้กำหนดตัวปืนว่าต้องเป็นตัวปืนที่เบาใช้ง่ายสามารถใช้ง่ายนะครับสามารถประชาชนทั่วไปสามารถใช้ได้นะครับก็เลยได้ออกแบบตัวปืนตัว HK 70 มานะครับ HK VP 70 นะครับ ตัวย่อต่างๆนะครับตัว V ก็คือ มาจากประชาชนนะครับในภาษาเยอรมันนะครับตัวนี้ก็คือ Volks Pistol นะครับหรือว่า Volk Pistole นะครับซึ่งมันแปลว่า people นะครับก็คือประชาชนนะครับก็ เป็นตัว V นะครับ แล้วก็ P นี่ก็คือ Pistol นะครับ ก็คือปืนสั้นนะครับ ก็คือเป็นปืนสั้นมหาชนนะครับ ตัวนี้สร้าง ขึ้นมาในช่วงสงครามโลกยุคที่2นะครับ สงครามโลกครั้งที่2นะครับ ก็เป็นปืน โพลิเมอร์ค่ายแรกนะครับของโลกนะครับที่ทำมาก่อน Glock 12 ปีนะครับ แล้วก็หลังๆเนี่ย ของ Glock ก็ได้ครองตลาดไปนะครับ เราก็มีประวัติคร่าวๆประมาณนี้นะครับสำหรับ ปืน HK นะครับอ้อลืมไปก็คือตัว VP 70 นะครับ ตัว 70 เนาะตัว 70 นี่ก็คือ เป็นตัวบอกปีนะครับ ก็คือใช้ ปี 70 นะครับ เป็นตัวรุ่นซะเลยก็คือ VP 70 นะครับ ก็จะประมาณนี้เนาะสำหรับ ประวัติของ HK คร่าวๆนะครับสำหรับปืนโพลิเมอร์นะครับ ก็เรียกได้ว่า ของ HK นี่ก็เป็นโพลิเมอร์เจ้าแรกๆนะครับ ส่วน Glock นี่ก็ ตอนนี้ก็ครองตลาดไปแล้วนะครับ มาดูมิติตัวปืนนะครับ ตัวปืนตัวนี้นะครับ ตัว HK VP9 ตัวนี้ลำกล้องที่ 4.09 นิ้วนะครับ บรรจุที่ 17 นัดนะครับ ตัวนี้บรรจุที่ 17 นัดเนาะ ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วน มาดูตัวปืนนะครับมีตัวปืนด้านหน้าตัวปืนตรงนี้นะครับ ปาดให้ไม่เหลี่ยมนะครับ เพื่อทำการชักเข้าชักออกซองได้อย่างง่ายดายนะครับ ตัวนี้แล้วก็มี serration ด้านหน้านะครับ ที่เป็นเอกลักษณ์อย่างมากนะครับ ตัวนี้ เป็น serration ร่องใหญ่นะครับ ขึ้นง่ายนะครับ ขึ้นลำง่ายมากนะครับ ตรงนี้ แล้วก็เขาจะเซาะร่องตรงกลางนี้ครับเข้ามานะครับ นี่ เซาะร่องตรงกลางนะครับรูปร่างหน้าตาก็จะประมาณนี้ แล้วก็ด้านหน้าเป็นราง Picatinny นะครับ ด้านหน้าเป็นราง Picatinny รางตัวนี้เรียกได้ว่าถ้าตัวกรของปืนยาวติดได้ตัวไหนบ้างตัวนี้ก็ติดได้หมดนะครับ ถ้าปืนยาวติด ราง Picatinny ตัวนี้ก็คือปืนของปืนยาวนะครับ ปืนยาวติดตัวไหนได้ตัวนี้ก็ติดได้นะครับ สามารถติดได้หมดนะครับ มาตัวนี้ก็จะสลัก HK นะครับ VP9 นะครับ ตัวนี้ก็เป็นคันปลดสไลด์นะครับคือคันถอดประกอบนั่นเองนะครับ จัดมาตัวนี้ก็คือ 9 มมคูณ 19 นะครับ ตัวนี้ก็คันค้างสไลด์นะครับ ฝั่ง serration ด้านหลังนะครับ back serration ตัวนี้ เป็นร่องลึกใหญ่นะครับ สามารถจับได้ง่ายดายนะครับ อย่างนี้นะครับ ตัวนี้ความพิเศษของเขาคือเขาจะมีปีกด้านนี้นะครับ ตรงนี้เป็นปีกนะครับ ตัวนี้มีไว้สำหรับให้ขึ้นลำได้อย่างง่ายดายนะครับ แล้วก็สังเกตตรงศูนย์หลังนะครับ แล้วก็ปีกตรงนี้นะครับ มีทั้งปีกทั้งศูนย์หลังนะครับ ไม่ว่าด้านไหนก็จะสามารถขึ้นลำได้นะครับ เอาด้านนี้เกี่ยวกับหัวเข็มขัดหรือเกี่ยวกับรองเท้าก็ได้ หรือถ้าด้านนี้เกี่ยวกับหัวเข็มขัดก็ได้นะครับ หรือว่า ถ้าช่วงจังหวะนั่งเนี่ยก็เกี่ยวกับส้นรองเท้าก็ยังได้นะครับ ตัวนี้ คือผมมองว่าปืนตัวนี้ครบครันมากนะครับแล้วก็กล่องไกนะครับด้านหน้านะครับมี การทำลายกันลื่นไว้นะครับเป็นกล่องไกที่ตรงนี้กล่องไกหนามากนะครับตรงนี้ เป็นความแข็งแรงทนทานทีเดียวนะครับกล่องไกหนามากนะครับตัวนี้แข็งมากนะครับส่วนตัวนี้นะครับ คือตัวปลดแมกกาซีนนะครับตรงนี้ตัวปลดแมกกาซีนเนาะนี่ครับปลดได้อย่างง่ายดายตัวนี้จะมีลักษณะคล้ายๆไม้พายนะครับตรงนี้ลักษณะคล้ายไม้พายความพิเศษของเขาคือปลดได้2ด้านนะครับ ทางด้านซ้ายและด้านขวาท่านไม่ต้องย้ายนะครับไม่ต้องย้ายตัวปลดแมกกาซีนเลยเพราะว่าใช้ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ นี่ครับปลดได้ง่ายมาก ตัวปืนทำออกมาออกแบบได้อย่างดีเยี่ยมนะครับผมชอบมากเลยตัวนี้แล้วก็ไกของเขาเนี่ยจะคล้ายๆของกล็อกนะครับตัวนี้คล้ายๆของกล็อกแต่ว่า เวลาที่ยิงเสร็จเนี่ยไกจะไม่จมนะครับถ้าของกล็อกเนี่ยไกจะจมเนาะตัวนี้ก็จะไม่จมนะครับ ด้านท้ายตัวนี้นะครับมี indicator แสดงสถานะขึ้นลำด้วยนะครับตรงนี้สังเกตว่า จะยังไม่ได้ขึ้นลำนะครับพอเราขึ้นลำเสร็จ จะมีสีแดงขึ้นมานะครับดูตรงนี้นะจะเป็น indicator สีแดงโชว์ขึ้นมา พอเราลั่นไกเสร็จนะครับ จุดแสดงสถานะก็จะหายไปนะครับ ซึ่งเวลาที่เรา ใช้ปืนนะครับเราจับด้านนี้อยู่แล้วเราจะเห็นได้ว่าปืนขึ้นลำหรือไม่ขึ้นลำนะครับมันจะชัดมากนะครับตรงนี้ แล้วก็ ตัดไปที่ฝั่งนี้นะครับฝั่งทางด้านขวา ก็จะคล้ายๆกับฝั่งซ้ายนะครับก็จะมี serration ด้านหน้านะครับตัวนี้ก็ปาดปลายปืนไว้นะครับปาดสไลด์ทางด้านปลายไว้ให้เข้าและออกซองได้อย่างง่ายดายนะครับ ตัวนี้ก็ช่องคัดปอกนะครับ ซึ่งด้านบนเนี่ยผมมองว่าเขาคว้านเยอะมากนะครับคว้านมาถึงตรงนี้เลยเพราะว่าบางค่ายเนี่ยตรงนี้จะไม่ถึงนะครับจะแค่ปาดแค่ตรงนี้มาพอนะครับจะไม่ปาดลึกขนาดนี้ ตัวนี้ก็ขอลังปอกนะครับส่วนตัวนี้ ทีแรกผมก็สงสัยว่าเขาคืออะไรนะครับตัวนี้ก็คือคัน ปลด ค้างสไลด์นะครับก็คือใช้ฝั่งนี้ก็ได้หรือว่าใช้ฝั่งนี้ก็ได้นะครับสำหรับคนที่ถนัดฝั่งซ้ายนะครับผมจะทำให้ดูเนาะ นี่นะครับสามารถปลดตัวนี้ได้เลยนะครับเป็นปืนที่ใช้ได้ทั้ง2มือนะครับทั้งซ้ายและขวานะครับ เป็นปืนที่ใช้ได้ทั้ง2มือเลยก็คือซ้ายและขวานะครับก็นี่ก็ serration ด้านหลังนะครับตัวนี้ก็เป็นปีกนะครับ ด้านบนนะครับศูนย์ด้านหน้าเขานะครับเดี๋ยวผมเช็คลองดูว่าเรืองแสงไหม ศูนย์ด้านหน้านะครับศูนย์หน้าเป็นศูนย์เรืองแสงนะครับเป็นศูนย์ night sight สีเขียวนะครับ ส่วนศูนย์หลังนะครับตัวนี้เป็นทรงพีระมิดสามเหลี่ยมนะครับ ก็จัดศูนย์ได้ดีพอสมควรในระดับหนึ่งนะครับ ตัดมาที่ ด้ามนะครับ ที่ด้ามปืนตัวนี้มีความพิเศษเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่พิเศษยังไงนะครับก็คือตัวนี้ ทำด้ามมาให้ปรับเปลี่ยนได้ตามสรีระของร่างกายนะครับตามหลัก ergonomic นะครับก็คือ หลักสรีรศาสตร์ของเรานะครับเรากริปไปอย่างนี้นะครับ ถ้ามันบางไปเราสามารถปรับเปลี่ยนได้3ชิ้นเลยนะครับตรงนี้ก็คือฝั่งแก้มปืนนะครับ แก้มปืนตรงนี้ครับตรงข้างก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับสองข้างเลยแล้วก็ back strap นะครับตัวด้านหลังก็เปลี่ยนได้แต่วันนี้จะไม่ได้เปลี่ยนให้ดูนะครับเพราะว่าไม่ได้เอาตัวจิ้มมานะครับ ตัวนี้นะครับด้านหลังนะครับ back strap ให้มาถึง2อันนะครับตัวนี้ถ้าใครมือเล็กก็ใช้ตัวนี้ไปนะครับ ถ้ามือใหญ่ๆนะครับก็จะเป็นตัวนี้เนาะ นี่นะครับ ซึ่งผิวของตัวด้ามนะครับก็จะเรียกว่าผิว ทำลายคล้ายๆผิวส้มนะครับตัวนี้ผิวส้มโอนะ นี่นะครับก็จับได้พอดีมือเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ด้านข้างตัวนี้ เขาให้มาเปลี่ยนด้วยก็คือประกับตรงนี้นะครับสามารถถอดเปลี่ยนได้เลยใส่ตรงนี้เลยนะครับนี่นะครับ เรียกได้ว่าจะเป็นปืนของผู้ใช้งานโดยตรงนะครับบางท่านเนี่ย ถนัดจับอย่างนี้นะครับแล้วก็ไม่ชอบตรงนี้ที่มันหนาไปนะครับก็เปลี่ยนให้มันบางจะเปลี่ยนฝั่งนี้หนาฝั่งนี้บางก็ได้นะครับหรือฝั่งนี้บางฝั่งนี้หนาสับได้หมดนะครับหรือถ้านิ้วไม่ถึงนะครับถ้าใครมือเล็กหน่อยนิ้วไม่ถึงก็สามารถปรับเปลี่ยนด้ามได้ตามใจชอบเลยนะครับ ผมว่าเป็นตัวปืนที่ครบครันมากเลยครับตัวนี้ อีกอย่างที่ HK บอกนะครับคือไกเขาจบจากโรงงานนะครับตัวนี้ ผมจะลองดูก่อน ไกหลุดคมสั้นนะครับ เดี๋ยวลองอีกทีนะครับก็คือขึ้นลำเสร็จเนาะ ชนกำแพงนะครับตรงนี้คือจุดที่ชนกำแพง ออกแรงอีกนิดนึงถึงนะครับ เป็นหน้าไกใหญ่แล้วก็ค่อนข้างที่จะใช้งานง่ายนะครับตัวนี้มี safe action ด้านหน้าเนาะคล้ายๆของ Glock นะครับก็คือมี safe ด้านเดียวคือ safe action ตรงนี้ที่เหลือก็คือไม่มี safe เลยนะครับเป็นปืนที่ ค่อนข้างที่จะน่าใช้งานเป็นอย่างยิ่งนะครับ ตัวนี้ magazine เขาแถมให้2อันนะครับ17นัด2อันแล้วก็ มีตัวช่วยโหลดกระสุนให้ด้วยนะครับตรงนี้เนาะ เป็นปืนที่โอเคมากนะครับ คือใช้ได้ทั้งซ้ายและขวาแล้วก็ปรับเปลี่ยนด้ามได้ด้วยนะครับสเปคของเขา เรียกได้ว่าสุดยอดมากแล้วก็ตัวปลด magazine ใช้ได้2ฝั่งฝั่งซ้ายนะครับกดได้เลยอย่างนี้นะครับ แล้วก็ฝั่งขวานะครับนี่นะครับสามารถที่จะปลดได้เลยนะครับตัวนี้ เป็นตัวปืนที่ยอดเยี่ยมมากนะครับต่อไปเดี๋ยวผมจะลอง วัดน้ำหนักไกชั่งน้ำหนักตัวปืนแล้วก็มาดูภายในกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวมาดูอย่างแรกนะครับเดี๋ยวผมจะวัดน้ำหนักไกเนาะ ว่า HK ตัวเนี้ยประมาณไหนนะครับน้ำหนักไกเนาะ อยู่ที่5 ปอนด์ครึ่งครับ เรียกได้ว่าเบามากซึ่งของก๊อกเนี่ย ของก๊อกถ้าจะเปลี่ยนได้ ให้นุ่มนวลกว่านี้น่าจะเป็นหมดเป็นหมื่นนะครับ อันนี้ก็คร่าวๆนะครับ ไกลที่5 ปอนด์ครึ่งเดี๋ยวมาดูที่น้ำหนักตัวปืนนะครับว่า น้ำหนักตัวปืนจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับ มาชั่งกันเลย น้ำหนักตัวปืนครับน้ำหนักตัวปืนอยู่ที่757กรัมนะครับ757กรัม ก็กำลังดีนะครับน้ำหนักกำลังดีเลยนะครับประมาณนี้เนาะ นะครับปืนเป็นปืนที่จับกระชับมือแล้วก็น้ำหนักกำลังดีนะครับ757กรัมนะครับอันนี้รวมแมกกาซีนแล้วเนาะ นะครับ เดี๋ยวผมจะวัดมิติตัวปืนให้ดูนะครับต่อไปนะครับ ความยาวของตัวปืนตลอดแนวตัวปืนนะครับอยู่ที่7 นิ้วครึ่ง ถ้าเป็นเซนติเมตรก็ประมาณ18 เซนครึ่งนะครับแล้วก็จากด้านบนศูนย์หลัง ถึงส้นแมกกาซีนนะครับอยู่ที่14 เซน พอดิบพอดีนะครับ14 เซนพอดิบพอดีเลยหรือว่าอยู่ที่ประมาณ5 นิ้วครึ่งนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะต่อไปเดี๋ยวผมจะถอดให้ดูนะครับว่า ด้านในจะเป็นยังไงนะครับ ปลดแมกกาซีนก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมถอดให้ดูตัวนี้ก็จะปลดคล้ายๆของ Sig Sauer นะครับ ผลักลงมานะครับ ก็ ปลดออกไปได้เลยนะครับ โอ้ฟิตมาก มาดูตัวเฟรมครับตัวนี้ก็จะเป็นโครงเหล็กนะครับลงน้ำมันไว้อย่างดีตรงนี้ ตัวปืนค่อนข้างที่จะฟิตมากนะครับ สวยงามนะครับด้านในก็เป็น สไลด์ที่หนามากตัวนี้ guide rod นะครับ guide rod เนาะมาดูลำกล้องกัน เดี๋ยวผมจะวัดดูลำกล้องเลย นะครับ ลำกล้องอยู่ที่4 นิ้ว4 นิ้วหน่อยๆนะครับ 4.1 นิ้วประมาณนั้นครับ 4.1 4.2 นิ้วประมาณนี้นะครับ ประมาณที่ 4.2 นิ้วนะครับ มาดูด้านในเลยนะครับ อันนี้เป็นเหล็ก น่าจะเป็นเหล็กกล้านะครับตรงนี้โอเคนะครับก็เดี๋ยวผมจะประกอบคืนนะครับมาดูภายในกันแล้วเนาะประกอบคืนกันเลย ก็ย้อนทางเดิมนะครับ ย้อนทางเดิมเลยนะครับ ไกด์หลอดนะครับ ครับก็ใส่แก๊สหลอดเข้าไปนะครับแล้วก็เดี๋ยว ย้อนคืนทางเดิมนะครับ ย้อนคืนทางเดิมนะครับ ตัวปืนฟิตมากนะครับ ค้างลำเลื่อนนะครับค้างสไลด์แล้วก็ เอากลับนะครับ ตรวจสอบการทำงานของตัวปืนนะครับเรียบร้อยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับตัว HK VP9 นะครับตัวนี้ก็ ราคาภาคประชาชนทั่วไปนะครับอยู่ที่ 100,000 บาทถ้วนนะครับ อยู่ที่ 100,000 บาทถ้วน ผมว่าเป็นตัวปืนที่ครบนะเพราะว่าไกเขาก็จบจากโรงงานเลยประมาณ5 ปอนด์ครึ่ง นะครับผมว่าเฉียบคมดี นะครับก็สำหรับท่านใดที่กำลังเสาะหาอยู่ครับราคาก็จะประมาณนี้นะครับ 100,000 บาทถ้วนสำหรับภาคประชาชนทั่วไปครับก็เจ้าตัว HK VP9 นะครับก็จะมีอยู่2สีนะครับที่นำเข้ามานะครับก็คือสีดำล้วนนะครับแล้วก็ ตัวนี้เป็นทูโทนนะครับก็คือตัวนี้เป็นตัว ตัวนี้นะครับก็คือตัว FDE นะครับเป็นสี Earth Tone นะครับก็คือ Flat Dark Earth นะครับตัวนี้มี2สีนะครับนี่นะครับลองดูนะครับตัวปืน ก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอจบการทำรีวิวเพียงเท่านี้ครับไว้เจอกันใหม่ในพีหน้าสวัสดีครับ